ในเรื่องของกฎหมายที่ดินนะครับเราจะมีเอกสารเกี่ยวกับที่ดินอยู่หลายฉบับนะครับ อย่างเช่นโฉนดที่ดินนะครับนส3นส3กสค1นะครับเอกสารสำคัญเหล่านี้นะมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยกันเรื่องที่ดินมือเปล่า นะครับที่ดินมือเปล่าคืออะไรนะครับที่ดินมือเปล่าก็คือที่ดินที่ไม่มีเอกสารที่แสดงกรรมสิทธิ์ ซึ่งตามประมวลกฎหมายที่ดินและประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้นที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์หรือหลักฐานที่แสดงว่ามีกรรมสิทธิ์มีอยู่ฉบับเดียวก็คือโฉนดที่ดิน นะครับหรือเอกสารอื่นที่ มีความสำคัญเช่นเดียวกับโฉนดที่ดิน นะครับส่วนนส3นส3กสค1นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดินมือเปล่า นะครับเป็นเอกสารที่ แสดงถึงการครอบครอง และเป็นเอกสารแสดงถึงการทำประโยชน์แต่ไม่ได้แสดงถึงการมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน นอกจากนั้นยังมีพี่น้องประชาชนอีกเยอะนะครับที่ได้ครอบครองที่ดินอยู่ โดยไม่มีเอกสารใดๆที่ผมพูดถึงเลย นะครับ คือครอบครองที่ดินอยู่เป็นแปลงเนี่ยครับแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอยู่ในความครอบครอง ในวันนี้จะมาพูดถึงที่ดินมือเปล่าในลักษณะประเภทนี้กันว่า นะครับตัวของที่ดินมือเปล่าเหล่านี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องมาพูดถึงพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพ.ศ. 2497 ก่อน นะครับในประมวลกฎหมายในพระบัญญัติฉบับนี้ นะครับได้แจ้งนะครับให้ผู้ที่ครอบครองที่ดินอยู่ ก่อนที่จะประกาศใช้กฎหมายก็คือวันที่1ธันวาคม 2497 นั้นไปแจ้งเรื่องการครอบครองที่ดินเสีย นะครับเพื่อรัฐจะได้รู้ว่า นะครับ จะออกประมวลกฎหมายที่ดินมาใช้จะออกเอกสารให้กับชาวบ้านเนี่ยมีใครครอบครองที่ดินอยู่ตรงไหนแล้วบ้าง นะครับชาวบ้านก็ไปแจ้งการครอบครองได้ยังได้เอกสารสค1มา โดยนายอำเภอเป็นคนออกให้ แต่อย่าลืมนะครับการได้เอกสารสค1นั้น นายอำเภอไม่ได้ไปตรวจนะครับ ท่านเองก็มาแจ้งเนี่ยจริงบ้างเท็จบ้างนะครับ มาแจ้งเพื่อได้สิทธิ์ไว้ก่อนนะครับได้เอกสารสค1ไว้ก่อน นะครับนายกมีที่ดิน1แปลงด้านหน้าติดถนนสาธารณะด้านซ้ายติดที่ดินของนายถนอมด้านหลังติดที่ดินของนางขอนะครับด้านข้างติดภูเขาท่านก็บอกไว้อย่างนี้นะครับ เนื้อที่20ไร่ซึ่งจริงๆท่านก็อาจจะครอบครองจริง20ไร่ก็ได้นะครับหรือไม่ได้ครอบครอง20ไร่แต่แจ้งไว้ก่อนเผื่อมีลูกมีหลานขึ้นมาข้างหน้านะครับสค1เหล่านี้ก็เป็นที่ดินที่ยังไม่ชัดเจนแน่นอน นะครับแล้วก็ต่อมาก็นำไปสู่การออกนส3นส3กแผนที่ระวางภาพถ่ายทางอากาศนะครับ แต่ที่ดินแปลงเหล่านี้นะครับที่ท่านครอบครองอยู่เนี่ยนะครับ ต่อมาเขาให้ออกโฉนด ท่านก็สามารถเอาสค1ไปออกโฉนดได้ หรือถ้าสค1มาแปลงเป็นนส3น3กไปแล้ว ท่านก็เอาหลักฐานเหล่านี้ไปออกโฉนดได้ การออกโฉนดที่ดินนะครับ ในที่ดินลักษณะอย่างนี้เนี่ยออกได้ทั้งสองแบบ แบบที่1ก็คือไปออกที่ดินเฉพาะราย นะครับ ก็ไปยื่นคำร้องต่อเจ้าพนักงานที่ดินขอนำสค1นส3ไปออกโฉนด นะครับ เจ้าพนักงานที่ดินก็ลงรับเรื่องนะครับ ออกแบบสำรวจรังวัดจ่ายค่าธรรมเนียมรังวัดกำหนดวันรังวัด แล้วก็เดินสำรวจไปรังวัดกัน เป็นการออกที่ดินเฉพาะรายของท่าน แปลงใดแปลงหนึ่ง อันนี้จะเสียค่ารังวัดแพงหน่อยนะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาท แล้วแต่จำนวนพื้นที่ นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการออกโฉนดที่ดิน ที่มีการเดินสำรวจทั้งประเทศ ในปีหนึ่งๆนะครับ รัฐมนตรีนะครับ หรืออธิบดีก็จะประกาศว่าในปี 2566 ต่อไปนี้ ในปีหน้านี้ จะมีการเดินสำรวจออกโฉนดให้กับที่ดิน ที่เป็นที่ดินมือเปล่าที่ดินไม่มีเอกสารต่างๆนะครับ กี่จังหวัด ก็ประกาศออกไปนะครับ 35 จังหวัด 40 จังหวัดตามงบประมาณที่กำลังพิจารณาอยู่ในสภาตอนนี้ว่าได้งบไปเท่าไหร่ เมื่อประกาศเป็นจังหวัดใดแล้วจะเดินสำรวจทั้งประเทศแล้ว ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดออกประกาศติดไปที่สำนักงานที่ดิน บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนะครับ แล้วก็หมู่บ้านต่างๆศาลาประชาคมต่างๆนะครับ ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านที่ถือครองที่ดินอยู่ที่มีสก1นส3น3กเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปออกโฉนดยื่นคำร้องคำขอ ไม่ต้องไปออกคำขอนะครับ ไปแจ้งนำเดินสำรวจสืบสวนสิทธิ์ได้ รวมทั้งผู้ที่ครอบครองที่ดินที่ไม่มีเอกสารใด ๆ เลย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายขยายความให้ฟังนะครับ ก็สามารถไปขอออกโฉนด นะครับ ในการสำรวจเดินโดยศูนย์สำรวจตรวจสอบของส่วนกลางไปตั้งอยู่ที่จังหวัดนั้นๆ ไม่เกี่ยวสำนักงานที่ดินสาขานะครับ อันนี้ท่านก็เดินสำรวจค่าธรรมเนียมก็อยู่ประมาณ 100 110 บาท นั่นคือค่าออกโฉนดค่าธรรมเนียมออกโฉนดนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการมอบอำนาจเข้าไปดำเนินการก็จะมีค่าธรรมเนียมกับการมอบอำนาจอากรสแตมป์ก็รวมแล้วน่าจะไม่เกิน 150 160 บาท ท่านก็สามารถได้โฉนด1ใบเหมือนกัน นะครับ ถูกกว่านะครับ นั่นเป็นใช้งบประมาณในการเดินสำรวจนะครับ คราวนี้ที่ดินเหล่านี้นะครับที่ดินมือเปล่าที่ผมจะพูดก็คือ มีที่ดินอยู่ประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่มีเอกสารสค1นส3น3กที่พูดถึงเนี่ยแต่เป็นที่ดินที่ชาวบ้านครอบครองอยู่ บางคนจะมีภปท5บางคนอาจจะเป็นที่ดินที่มาจากนส3หรือสค1ที่ออกโฉนดไปแล้ว แต่ออกไม่ครบ นึกออกไหมครับท่านแจ้งว่าการครอบครองโฉนดเนาะท่านครอบครองสค1นส3อยู่20 ไร่ นะครับแต่พอเวลาออกโฉนดจริงๆเขาเดินสำรวจรังวัดแล้วท่านทำประโยชน์อยู่แค่10 ไร่ อีก10 ไร่เขาก็ไม่ออกให้ท่านนะครับเพราะว่าท่านยังไม่ทำประโยชน์ เพราะว่าการออกสำรวจที่ดินมือเปล่าจะออกโฉนดได้ต้องออกตามจำนวนที่ทำประโยชน์เท่านั้น ในทางกลับกันนะครับท่านแจ้งสค1นส3ไว้20 ไร่แต่พอไปขอออกโฉนดเนี่ยนะครับปรากฏว่าท่านครอบครองทำประโยชน์50 ไร่ อย่างนี้เขาก็ออกให้ท่านไม่ได้เพราะสค1นส3ของท่านมันเกินในพื้นที่ที่จะออกโฉนด นึกออกไหมครับที่ดินเขาก็ไม่กล้าออกให้บอกอ้าวแล้วไอ้ที่30ไร่ที่เกินจากนส3สค1ไปต้องทำยังไงท่านก็ครอบครองไหมครับนั่นแหละครับเขาเรียกที่ดินอีกแบบหนึ่งคือดินมือเปล่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ กับที่ดินมือเปล่าอีกแบบหนึ่งก็คือที่ดินมือเปล่าที่ตอนนี้ไม่รู้เป็นที่ของใครแต่ท่านก็ไปครอบครองจับจองเป็นเจ้าของ นะครับแล้วท่านก็ใช้งานถ้าปลูกต้นหมากรากไม้ปลูกอะไรของท่านไปปลูกยางพาราของท่านไปเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี้ไม่มีเอกสารอะไรเลยแต่เมื่อไหร่ที่เขาเดินสำรวจเข้ามาเพื่อจะขอทำการออกโฉนดและไปครอบคลุมในพื้นที่ที่ท่านถือครองที่ดินเกินนส3ที่ออกโฉนดไปแล้วรัฐไม่ออกให้หรือที่ดินที่ไม่มีเอกสารใดๆเลยที่ท่านครอบครองอยู่อย่างนี้นะครับ ท่านสามารถไปขอออกโฉนดที่ดินโดยการเดินสำรวจทั้งประเทศอย่างนี้ได้ และท่านต้องทำยังไงครับท่านก็ต้องเตรียมนะครับเสาหลักปักหมุดไว้นะครับพอเจ้าหน้าที่เข้าไปก็พร้อมที่จะสำรวจนะครับแล้วก็กำหนดแนวเขตให้เขาดูนะครับ หน่วยงานของราชการหรือเจ้าหน้าที่ที่ดินจะออกโฉนดให้ที่ดินในลักษณะที่ดินมือเปล่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เหล่านี้ได้ก็ด้วยการวิธีใดครับ โดยการออกโฉนดเดินสำรวจทั้งประเทศที่ผมบอก แล้วก็ที่ดินเหล่านี้นะครับ เขาต้องสอบสวนสิทธิ์ว่าท่านถือครองมาอย่างไรนะครับทำประโยชน์มาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับหากออกโฉนดได้นะครับก็จะออกให้ไม่เกิน50ไร่ นะครับไม่เกิน50ไร่นะครับและโฉนดที่ดินที่จะออกให้นั้นห้ามโอน10ปี ที่ดินเหล่านี้ห้ามโอน10ปีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แตกต่างกันกับที่ดินที่มาจากการออกนส3สค1ไปออกโฉนดนะครับ พวกนั้นไม่มีห้ามโอนนะครับ อีกในทางกลับกันนะครับสค1ปัจจุบันนี้นะครับสค1คือที่ดินที่มีการแจ้งการครอบครองและทำประโยชน์ว่า ตัวท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่านได้ทำประโยชน์มาก่อนใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน2497คือก่อน1ธันวาคม2497 180วันเขาให้ไปแจ้งท่านก็ไปแจ้งสค1นั้นเขาบอกว่าสามารถนำไปออกโฉนดได้ ก็มีการนำไปออกโฉนดเยอะแยะเลยนะครับประมวลกฎหมายที่ดินมีการแก้ไขเพิ่มเติมให้ผู้ที่ครอบครองสค1เพื่อจะล้างสค1กันเลยตอนนั้นนะครับใครที่มีสค1อยู่ก่อนปี51นะครับให้ไปออกโฉนดให้เสร็จนะครับภายในปี53เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่มีสค1นะครับต้องไปจัดการออกโฉนดเสีย ปัจจุบันนี้คำขอออกโฉนดสค1ดังกล่าวนะครับมีการไปยื่นเอาไว้นะครับเป็นแสนๆรายที่ยังไม่ได้ออกโฉนดแต่ยื่นภายในเวลา กลับยังมีคนที่ถือสค1อยู่ทุกวันนี้แล้วยังไม่ไปออกโฉนดครับ กฎหมายเขียนเลยว่าหากล่วงพ้นเวลาที่2ปีที่กำหนดให้ออกโฉนดนั้น แต่ยังไม่ได้นำสค1มาออกโฉนด ห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนดแล้วนะครับตอนนี้ ผู้ที่ถือสค1อยู่ทุกวันนี้และยังไม่ได้ไปออกโฉนดนะครับท่านต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลแสดงสิทธิ์ว่าท่านได้ครอบครองที่ดินมา ด้วยตนเองหรือปู่ย่าตายายครอบครองต่อกันมาก่อนปี 2497 ที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับศาลจะสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดินทำการตรวจสอบกับภาพถ่ายระวางทางอากาศแผนที่ระวางต่างๆนะครับที่อ้างว่ามีการครอบครองอยู่ก่อนหน้านี้จริงแล้วหรือไม่แล้วทำรายงานเสนอศาล เมื่อศาลสั่งว่าตัวท่านเป็นผู้ครอบครองสค1มาโดยถูกต้องตามกฎหมายก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับจริง ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จริงจึงสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนดให้ นั่นคือสค1นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในปัจจุบันนี้นะครับถ้าหากท่านใดมีปัญหาท่านก็ขอให้ออกโฉนดโดยที่จะยื่นคำร้องต่อศาลแล้วท่านทำไม่เป็นนะครับท่านอาจจะไปพบพนักงานอัยการนะครับหรือทนายความอาสาประจำสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทั่วประเทศนะครับในกรณีท่านยากจนนะครับไม่มีเงินจ้างทนายความเราจะมีทนายความอาสานั้นคอยช่วยยื่นคำร้องให้กับท่าน นะครับในการที่จะให้แสดงสิทธิ์ว่าท่านนั้นมีสิทธิ์ที่จะออกโฉนดได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสค1ก็ตามนส3ก็ตามที่ท่านครอบครองกันมานะครับจนกระทั่งจะออกโฉนดหรือที่ดินมือเปล่าที่เกินโฉนดแต่ท่านครอบครองต่อมาหรือที่ดินมือเปล่าที่เป็นของรัฐท่านยังครอบครองใช้ประโยชน์อยู่นะครับและท่านมาขอออกโฉนดโดยสำรวจทั้งประเทศที่ผมบอกหรือไปขออนุญาตต่อศาลก็แล้วแต่นะครับ จะไม่สามารถออกโฉนดได้หากที่ดินแปลงที่ท่านครอบครองอยู่นั้นเป็นที่ดินที่ต้องห้ามออกโฉนด นะครับเป็นที่ภูเขา ยกเว้นที่ภูเขานั้นนะครับท่านได้เอกสารโฉนดตราจองหรือโฉนดที่รับรองว่าการทำประโยชน์ก่อนหน้าประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหรือตามกฎหมายอื่นก่อนบังคับมาแล้วเนี่ยอย่างนั้นท่านออกโฉนดไปแล้วก็ไม่เป็นไรที่ดินที่เป็นเกาะยกเว้นกฎหมายยกเว้นว่าให้ออกโฉนดที่ดินได้ในกฎหมายเดิมที่เคยมีอยู่แต่ถ้ากฎหมายไม่มีข้อยกเว้นท่านไม่มีเอกสารใดยกเว้นไว้เนี่ยไม่ได้แจ้งสิทธิ์ดำเนินการดังกล่าวไว้ที่ดินที่เป็นเกาะก็ห้ามออกโฉนด ที่ดินที่มีการหวงห้ามไว้โดยเฉพาะรัฐหวงห้ามไว้นะครับสำหรับประชาชนใช้ประโยชน์อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าท่านครอบครองอยู่แล้วท่านก็ไม่รู้แต่ท่านครอบครองมาตลอดอยู่ๆไปขอออกโฉนดเขาบอกอ้าวคุณพี่คุณลุงตรงนี้เป็นที่ดินหวงห้ามนะครับตามพรบการหวงห้ามนะครับท่านก็ออกโฉนดไม่ได้ที่ดินนั้นเป็นป่าสงวนก็ยังออกโฉนดไม่ได้ที่ดินนั้นได้จัดให้เป็นสปก.ไปแล้วแต่สปก.ยังไม่ได้รับประโยชน์ไปทำนะครับไม่ได้จะจัดสรรแบ่งแปลงท่านก็ออกโฉนดไม่ได้ที่ดินนั้นเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ร่วมกันเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับที่ ทำเนินการเอาไว้สำหรับการเป็นทำป่าช้าทำเป็นสุสานอย่างนี้ท่านก็ไม่สามารถออกโฉนดได้ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ฟังเรื่องกฎหมายเหล่านี้วันนี้นะครับท่านต้องตรวจสอบแล้วล่ะว่าที่ดินที่ท่านครอบครองอยู่นั้นเป็นที่ดินของรัฐหรือเปล่าอย่าลืมนะครับแม้ที่ดินท่านครอบครองอยู่นะครับไม่มีใครมาดำเนินการแต่สักวันหนึ่งถ้ามันเป็นที่ดินที่หวงห้ามที่กันที่สาธารณประโยชน์สมบัติของแผ่นดินแล้วปรากฏว่ารัฐจะเอาคืนเนี่ยท่านอ้างกับรัฐไม่ได้นะนอกจากอ้างไม่ได้แล้วถ้าหากรัฐสั่งให้ท่านออกท่านก็ต้องออกนะครับหากไม่ออกก็จะมีการดำเนินคดีอาญานะครับข้อหาบุกรุกที่ดินของรัฐและในคำขอนั้นนะครับพนักงานอัยการก็จะขอให้ท่านและบริวารเนี่ยออกนอกที่ดินไปด้วยและที่สำคัญที่สุดนะครับที่หนักกว่านั้นก็คือ หากรัฐดำเนินคดีอาญากับท่านแล้ว รัฐก็ต้องคำนวณความเสียหายด้วยว่าท่านเองเข้าไปอยู่ในที่ดินของรัฐโดยบุกรุกเนี่ยทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ประเมินความเสียหาย แล้วก็เรียกร้องให้ท่านชดใช้นะครับค่าธาตุน้ำธาตุดิน ค่าป่าสมบูรณ์นะครับค่าโลกร้อนต่างๆ เหล่านี้เป็นคำนวณทาง ทฤษฎีนะครับแล้วก็เรียกค่าเสียหายสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่ใช่ที่ดินที่จะออกโฉนดได้ท่านก็ต้องออกนะครับไม่ออกไม่ได้เดี๋ยวจะดำเนินคดีนะครับไปปรึกษาได้ทั้งสำนักงานที่ดิน แล้วก็สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายในส่วนกลางนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดครับ